ขอบคุณค่ะ ได้ รถไฟหยัง รถไฟหยังอันนี้
รถไฟราง
นั่งรถไฟทาง
รถไฟราง
ไปดีทุกคน มาพบกับน้องเก๋สาวภูไทเด้อวันนี้น้องเก๋กับแม่น้ำสิเดินทางไปธนาคารทุกคนธนาคารมีปัญหา นั่งรถ นั่งรถกระป๋องไป พี่นาง จับกล้องใช่ไหม วันนี้สิไปอันนั้นธนาคารทุกคนเพราะว่าอัน ธนาคารมีปัญหา แต่ว่าเป็นของแม่น้ำก็เลยไปน้ำเดียว ไปเพื่อไปน้ำเดียวเนาะ อ้อแต่ที่ที่พักเมื่อกี้นี้ เส้นทางเลยคือ ขอบคุณค่ะ ได้หลีดมาหลีดหนึ่งเนาะ สามคน อันนี้คนละแปดบาท ตอนนี้หอธนาคารไทยพาณิชย์แล้วทุกคน บัญชีน้องเกมมีปัญหาค่ะนะ ฮะ ถ่ายได้บ่อันนี้นะ
โทรศัพท์
เข้าใจอยู่แต่ว่าอันนี้ถ่ายได้แต่ว่า
ได้เนาะ
อืมแล้วตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะเข้าไปเฮ็ดบัญชีกันเนาะทุกคน
เราก็ได้คิวที่ บี ศูนย์สามศูนย์จ้าทุกคนยังท่าอีหลายคิวอยู่ นี่ก็มานั่งท่ากับเอื้อยน้ำกับสาวนางคือเก่าเนาะ น้องเก๋กับเอื้อยน้ำกับสาวนางไปอั่นธนาคารไทยพาณิชย์ใกล้บ่อนพักนี่ทุกคนนั่งรถกระป๋องมากะพอดีบ่เหิงปานเลยเนาะนี่อันนี้ก็ เคยจะฮอดแล้วจ้ายังอีกน้อยหนึ่งแต่เพิ่นก็แบบเว้าแบบหลายแนวหั้นนะมันอาจสิแบบอ่า คิวใกล้ๆนี่ก็เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างก็เลยว่ามานั่งรอนั่งท่าอีกก่อนเนาะ มื้อนี้น้องเก๋กับเอื้อยน้ำมาก็มีปัญหาเรื่อง คิว อาร์ จ้ะทุกคน เพราะว่า คิว อาร์ อัน คิว อาร์ ในบัญชีน้องเก๋น่ะมันเฮาบ่ได้ เพราะว่าเบอร์มันเฮ ก็เลยว่าต้องได้ไปหาซื้อเบอร์ใหม่ เอื้อยน้ำไปหาซื้อเบอร์ใหม่แล้วก็ อ่า เพราะว่าเบอร์มันผูกมัดกับบัญชีนะ ตัวนั้นมันเฮมันก็เลยบ่ได้ต้องได้ไปซื้อเบอร์ใหม่แล้วก็เพิ่มเข้าบัญชีตัวนี้มันจั่งสิสามารถเอา คิว อาร์ ได้ น้องเก๋ก็บ่ได้แต่เฮิงแล้ว คิว อาร์ อันนี้นะ พอได้มากรุงเทพก็เลยมาเฮ็ดให้มันแล้วสิเพื่อความสะดวกสบาย ตอนที่ไปหาซื้อเบอร์ก็บ่แม่นง่ายๆเลยทุกคนเนาะ อันอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็แบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าแบบหลายขั้นตอนแรง ถ้าไปซื้อเบอร์เราก็ต้องใช้พาสปอร์ตไปซื้อตามห้างหั้นแหละทุกคน เบอร์ที่ซื้อก็ต้องเป็นเจ้าของบัญชี ชื่อบัญชีกับเบอร์ที่ซื้อก็ต้องตรงกันอีก ถ้าแม่นน้องเก๋นั่น เบอร์น้องเก๋แต่ว่าเป็นอันไทยพาณิชย์ของเอื้อยน้ำก็บ่ได้ทุกคน นี่แหละเนาะ อันธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่าธนาคารอื่นๆของประเทศไทยก็น่าสิมีความปลอดภัยหลายขั้นตอนแบบนี้ก็ถือว่าดีไปอีกแบบนะทุกคนเอื้อยน้ำกลับบ้านตอนนั้นล่ะพอดีใช้เบอร์ไทยแล้วกลับฮอดบ้านละมันจำเป็นต้องได้ใช้เบอร์ลาวถอดเบอร์ออกไปแล้วก็คือธนาคารก็ล็อกเลยแล้วต้องได้มาแก้ใหม่
คือตอน
เพราะว่าซิมที่ อ่า ใช้กับเครื่องน่ะเพิ่นบ่ให้ถอดเพิ่นต้องอยู่กับเครื่องเลยก็เลยได้มาแก้ใหม่นะทุกคน นี่ตอนนี้ก็คือ อ่า เฮ็ดบัญชีแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังสิเดินทางกลับบ้าน
อ่า
พอดีรถไฟเพิ่นกำลังสิออกเดินขบวนก็เลยมาหยุดเบิ่งก่อน
อ่าถ่ายให้หน่อยยัง จับถ่ายทำ อันอันนี้เพิ่นเอิ้นรถไฟหยัง รถไฟหยังอันนี้นะ
รถไฟราง
รางรถไฟราง
รถไฟราง ฮัลโหล ฮะ
รถไฟอะไรบ่
เออ อยู่หม้องรถไฟนี่ รอรถไฟ ฝั่งนี้ อ่าฮะ
ไป
เจ้าอยู่เซอร์ ว้าวทุกคน ประเทศไทยนี่ทางหลังน้องเก๋ มีตึกสูงๆมีแต่ความเจริญทั้งหมด แนมไปทางเลยก็เห็นแต่ตึกทุกคนเลย ว้าวตัว เนาะ งามบ่อ่ะอันนี้ให้นายจับกล้องให้นายเธอ จับกล้องให้นาย เด้อ สายสันสีอยู่นี่ ไม่เห็นความเจริญของประเทศไทยและกระหลงทางประเทศไทยเลยสาวนางเด้ เลิฟบ่เลิฟเลิฟเนาะ
ลึก
พัฒนาแล้วก็ความเจริญมีแต่
โกงยังแตะเหรอ
แต่หลายบ่ มีทุกคน
แม่ตรงฟ้า
เห็นแล้วแบบ มันสร้างในแนวเลยเนาะ ตึกหลายชั้นกระดอกกระเดีย งามแห้ง แต่ย่านแต่ยังเดียวคือคนแผ่นดินไหวและตึกสูง บ่กล้าอยู่ ปลอดภัย อยู่บนต่ำๆแล้วปลอดภัยกว่า ไปทุกคน มาชมความงามของ ประเทศไทยกรุงเทพแล้วก็ พากันกลับแล้วเนาะ เฮ็ดบัญชีก็เฮ็ดได้แล้วโทรศัพท์น้องเก๋ให้มัน คิว อาร์โค้ดมันเข้าบ่ได้ก็เลยวะ ส่วนเอ้ยน้ำ มาเฮ็ดเธอ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะทุกคนได้เป็นปกติแล้ว แต่สิพากลับบ้านแล้วเด้อ สนั่งเด้อ บ๊ายบายเด้อ